ไปตรงไหนคะ
ตรงนี้แหละครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวเราไลฟ์ตรงไหนนะคะไลฟ์ตรงนี้เลย อ๋อ งั้นก็เดี๋ยวไลฟ์ก่อนแล้วก็ไลฟ์เสร็จแล้วค่อยกินก็ได้ จะต้องใช้โทรศัพท์ไปเข้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ใครเข้ามาดูแล้วฝากแชร์ก่อนเลยนะคะ 5 นาทีแรกนี้ ฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วย วันนี้เราเอากี่หัวใจดี คิดว่า
ขอสัก 15 ล้าน
เฮ้ย นี่ว่าไต่ไปได้ถึง 20ไต่ไปได้ถึง
20
20 มาแล้วมาแล้วนะคะมีคนบอกว่า
กดไลค์กดแชร์แล้วก็เทรนทวิตเตอร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะมันยังไม่หมดฮาโลวีนเหรอ โหเร็วมาก
หนึ่งสองสามอีกลูกครับหนึ่งสองสาม อ่ะมา
จะมีแค่เธอเรื่อยไปโอ้ บังเอิญพบเจอแต่การรักเธอ ฉันนั้นจะขอทำมันให้ดีที่สุดเลย
ขอบคุณ Dr.Jel นะคะ อันนี้ของขวัญให้ค่ะ
อ๋อให้ Dr.Jel เหรอครับ
ให้ Dr.Jel ค่ะ
เจล ยินดีครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ อ่ะพี่เจลชูหน่อยชูหน่อยชูชูชู อันนี้อะไรแกล้งน้องเหรอ ขอบคุณนะครับ
ครั้งแรกเหรอคะ ใช่เหรอ ยันส่งยันรถเลยเหรอ
หล่อสวยดูดี
ครบจบที่ Dr.Jel